นียสถานสี่แห่งเหล่านี้เป็นที่ควรเห็นของกุลบุตรผู้มีศรัทธาสำหรับผู้ที่มีศรัทธาในพระพุทธเจ้าเนี่ยนะสถานที่สี่แห่งเนี่ยน่าเห็น สังเวชนียสถานสี่แห่งเป็นไฉน สังเวชนียสถานเป็นที่ควรเห็นของกุลบุตรผู้มีศรัทธาด้วยมาระลึกว่า พระตถาคตประสูติณที่นี้เนี่ยนะคือพระผู้บำเพ็ญบารมีสิบอุปปารมีสิบปรมัตถปารมีสิบมหาบริจาคทั้งห้าพระองค์เหล่านั้นเนี่ยประสูติณที่แห่งนี้เป็นสถานที่หมื่นโลกธาตุหวั่นไหว นะเป็นสถานที่ที่พิเศษที่เรียกว่าเป็นทำให้ แสงสว่างอันโอฬารได้เกิดขึ้นสว่างล่วงเทวานุภาพแผ่นดินหวั่นไหวเนี่ยนะเป็นสถานที่ประสูติของผู้ที่ ประสูติเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย อันนี้อันดับที่หนึ่งสองสังเวชนียสถานเป็นที่ควรเห็นของกุลบุตรผู้มีศรัทธาด้วยมาระลึกว่าพระตถาคตตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณณที่นี้สถานที่นี้เป็นที่ที่พระองค์ตรัสรู้ นะที่ตรัสรู้คือที่พุทธคยานะสังเวชนียสถานเป็นที่ควรเห็นของกุลบุตรผู้มีศรัทธาด้วยระลึกว่าพระตถาคตยังพระธรรมจักรอันยอดยิ่งหรือว่าอนุตตรธรรมจักรเนี่ยธรรมจักรอันยอดเยี่ยมให้เป็นไปแล้วนะสถานที่นี้อันนี้ก็คือที่ อะไรป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แล้วก็สังเวชนียสถานเป็นที่ควรเห็นของกุลบุตรผู้มีศรัทธาด้วยมาระลึกว่าพระตถาคตเสด็จปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานในที่นี้ก็คือที่เมืองกุสินาราเนี่ยนะกุสินารา อานนท์สังเวชนียสถานสี่แห่งเหล่านี้แล เป็นที่ควรเห็นของกุลบุตรผู้มีศรัทธาภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาผู้ที่มีศรัทธาในพระพุทธเจ้าท่านเหล่านั้นจะมาระลึกว่า ตถาคตประสูติณที่นี้เนี่ยนะบางกลุ่มก็บอกว่าเนี่ยไปไหว้สถานที่พระองค์ประสูติตถาคตตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในที่นี้พระตถาคตยังธรรมจักรอันยอดยิ่งให้เป็นไปในที่นี้พระตถาคตเสด็จดับขันธปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุในที่นี้ ก็จริงนะบางองค์บางกลุ่มก็ไปทั้งสี่แห่งบางกลุ่มก็ไปแห่งเดียวบางกลุ่มก็ไปสองแห่งบางกลุ่มก็ไปสามแห่งบางกลุ่มก็ไปสี่แห่งเนี่ยนะบางกลุ่มก็ไปทุกแห่งบางกลุ่มก็ไปแห่งละสองแห่งละ อะไรนะแห่งละปีละสองสามครั้งก็มีบางแห่งก็ไปเกือบทุกเดือนก็มีเนี่ยนะก็มีอยู่หลายรูปแบบด้วยกันก็แล้วแต่ว่าก็มีนะในบรรดาผู้ที่มีศรัทธาเขาก็ไปไปกันบ่อยบอกว่ามาสิบกว่าครั้งแล้วนี่เขาว่างั้นนะบางคนก็บอกมาทุกปีอย่างนั้นบางคนก็มาปีละสองครั้งครั้งอะไรเงี้ยก็ว่าเขาก็มีศรัทธาที่จะมาระลึกถึงพระพุทธเจ้าในผู้ที่ควรกราบควรไหว้ควรสักการะเนี่ยนะ แต่ทีนี้ที่สำคัญที่สุดว่า หลายท่านก็มาคิดถึงว่าอ้าวถ้าไปไม่ได้ นะไปตรงนั้นก็ไม่ได้แปลว่าแหมกุศลจิตจะเกิดพรวดพลาดมากมายนะก็ต้องพยายามปรารภให้ดีว่าคนที่ไม่มีความรู้ไม่ศึกษาพระคุณของพระตถาคตก็ไปดูต้นไม้เนี่ยก็ลองไปเนี่ยที่วัดพระศรีมหาธาตุที่บางเขนดูกันแล้วกันก็ไปเห็นต้นโพแล้วไปคิดยังไงอ่ะถ้าจะไปที่พุทธคยาลองไปนั่งมีเวลาอยู่ทั้งวันเนี่ย เงียบๆเนี่ยนะไปนั่งคิดดูแล้วว่าเราจะไปตรึกว่าไงเพราะต้นโพนั้นก็เอามาจากที่ประเทศอินเดีย ไปนั่งลองตรึกดูนะเราไปไหว้แบบแหมพระพุทธรูปองค์ลองตรึกดูก่อนเนี่ยนะใครจะฝึกไปอินเดียเนี่ยต้องไปซ้อมดูก่อนนะไปซ้อมไหว้ตามที่ต่างๆไปซ้อมไประลึกมาเนี่ยพระองค์ตรัสรู้อะไรไปคิดให้มันดีๆก่อนนะไม่อย่างนั้นเนี่ยไปบอกไม่เห็นได้อะไรเลยนะนะได้อะไรก็ได้ เนี่ยกลับมานะตอนแรกก่อนไปคิดถึงพระพุทธเจ้ากันเกือบทุกคนพอกลับมาคิดถึงช้อปปิ้งคิดถึงซื้อคิดถึงขายคิดถึงอาหารคิดถึงห้องน้ำคิดถึงอู้อะไรก็ไม่รู้ก็แสดงว่าไปตรึกเรื่องพระพุทธคุณเป็นต้นอ่ะน้อยมาก เนี่ยนะถ้าหากว่าไปตรึกพุทธคุณมากทุกคนกลับมาก็ต้องมาพูดเรื่องพระพุทธเจ้าสิ แต่ไม่กลายเป็นว่าอาหารอันโอชะก็คือเรื่องปากเรื่องท้องเรื่องห้องน้ำเรื่องที่หลับที่นอนเรื่องถนนหนทางเป็นกลายไปเป็นอธิบดีกรมจัดการถนนของเขาไปแล้วเนี่ยนะ นะเขาไม่ได้จ้างให้ไปวิจารณ์บ้านเมืองเขาสักหน่อยเนี่ยนะกลับมาโอ้วิจารณ์กันแรงนะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเออการตรึกพุทธานุสติเป็นต้นก็ลดน้อยถอยลงไปโอ้ยก่อนไปนี่ดีแล้วเกินคิดถึงแต่พระพุทธเจ้าอย่างเดียวพอไปเห็นสถานที่ปั๊บกลับมาเนี่ยน้อยมากอันนี้เป็นเพราะอะไรเข้าอันนี้ก็ต้องมาทบทวนให้ดีงั้นใครที่อยากจะไปจริงๆอ่ะเขามาว่าไปซักซ้อมดูก่อนเอาเนี่ยที่บางเขนก็ได้เงียบๆดี พระศรีมหาธาตุที่บางเขนพื้นที่ใหญ่โตเนี่ยลองไปตรึกดูเหอะตรึกว่ายังไงไปตรึกอะไรก็ลองดูก่อนไปไหว้พระธาตุดูนะเงียบๆเลยไปเจริญว่ายังไงถ้าเราเจริญได้เท่าไหร่ไปถึงที่นั่นพอกัน เนี่ยนะ เพราะมันก็คนคนเดียวกันเนี่ยนะมันฉลาดเท่าเดิมไปแล้วมันจะไปฉลาดยิ่งกว่าเก่ามากมายได้ยังไงเว้นไว้แต่ว่าแต่ไปกับคนที่เขามีความรู้เขาชี้แนะบอกกล่าวเป็นต้นเนี่ยนะแต่มันก็ไม่รู้จะเอาเวลาที่ไหนไปบอกไปกล่าวกันณบริเวณสถานที่แบบแหมนี่มีงานทั้งปีอย่างเงี้ยนะเป็นสถานที่ที่มีงานทั้งปีก็ยากที่จะได้พูดได้คุยกันเพราะฉะนั้นต้องพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับพุทธานุสติเอาไว้ให้เยอะๆเนี่ยนะไปแล้วจะได้ไประลึกถึงว่าเออแม้เพราะเหตุนี้พระองค์มีพระคุณเช่นนี้เช่นนี้เป็นต้นเราก็จะได้อัตถสาระที่มากไม่อย่างนั้นไปก็ไปเห็นต้นไม้เนี่ยนะไปก็ไม่เห็นมีอะไรเลยบางคนไปถึงแล้วเอ๊ะไม่เห็นมีอะไรเลยนะมาตั้งไกลอย่างนั้น ก็ตามอัธยาศัยก็แล้วกันเนี่ยนะแต่ว่าพระองค์ก็บอกว่า อานิสงส์อานิสงส์ของการไปสังเวชนียสถาน อ่ะนะไม่ใช่ตัวสถานที่แต่ไประลึกถึงพระพุทธเจ้าที่บอกว่าอานนท์สังเวชนียสถานทั้งสี่แห่งเหล่านี้แล ที่ควรเห็นของกุลบุตรผู้มีศรัทธาไม่ว่าจะเป็นภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาผู้มีศรัทธาในพระรัตนตรัยท่านเหล่านั้นจะมาระลึกถึงว่าพระตถาคตประสูติในที่นี้พระตถาคตตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในที่นี้พระตถาคตประกาศอนุตตรธรรมจักรในที่นี้นะประกาศพระธรรมจักรให้เป็นไปอย่างยิ่งยวดในที่นี้พระองค์ปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุในที่นี้ดูก่อนอานนท์ชนเหล่าใดเที่ยวจาริกไปยังเจดีย์สี่แห่งที่กล่าวไปแล้ว ชนเหล่านั้นมีจิตเลื่อมใส ด้วยจิตใจที่เลื่อมใสอันนั้นจักทำกาละทำกาละด้วยจิตที่เลื่อมใสว่างั้นเถอะชนเหล่าใดที่ ตายด้วยจิตที่เลื่อมใส หมายความว่าก่อนตายเนี่ยจิตเลื่อมใสในพระตถาคตชนเหล่านั้นทั้งหมดเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกจักเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์พระพุทธเจ้าเตือนนะว่าไปด้วยความเลื่อมใสนะและก่อนตายก็ระลึกด้วยความเลื่อมใสอันนี้ไปสวรรค์แต่ถ้าหากว่าไม่มีความเลื่อมใสเลยเนี่ยนะก็บอกว่าต่อให้เกิดอยู่ข้างๆแถวนั้นก็ไม่ไปสวรรค์หรอกเนี่ยนะ แต่ตื่นเช้ามาก็เห็นแล้วเห็นจดค่ำเนี่ยนะเห็นอย่างนั้นทุกวันทุกวันทุกวันสี่ห้าสิบปีก็ไม่ได้ไปสวรรค์ถามว่าเพราะอะไรเพราะไม่มีศรัทธา ไอเหตุให้ไปสวรรค์ไม่ใช่สถานที่แต่ศรัทธาที่มีต่อพระตถาคตอันนั้นแหละคือที่เป็นเหตุให้ได้ไปสุคติโลกสวรรค์เนี่ยนะ นี้อรรถกถาอธิบายเพิ่มเติมว่า ในหน้าสองเอ่อสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ยนะ คือผู้ที่มีศรัทธาเนี่ยนะผู้ที่มีศรัทธาเธอทำตั้งแต่เช้าย่อมปรากฏแก่กุลบุตรผู้มีสัต ผู้มีจิตเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าผู้สมบูรณ์ด้วยวัดเนี่ยนะก็ไปดูสังเวชนียสถานสถานที่เป็นเหตุให้สลดใจเป็นสถานที่ให้สังเวชไม่ใช่ให้ไปร้องไห้นะแต่ให้ว่าเออเนี่ยที่ตั้งแห่งความสลดสังเวชเรียกว่าเที่ยวจาริกไปในเจดีย์เหล่านั้น บทว่าเจติยะจาริกังอาหินดันตา ท่านแสดงว่า ก่อนอื่นภิกษุเหล่าใดกวาดลานพระเจดีย์ในที่นั้นๆคือไปถึงก็ไปเจริญกุศลเช่นชำระอาสนะรดน้ำที่ต้นโพแล้วเที่ยวไป ภิกษุเหล่านั้นไม่จำต้องกล่าวถึงเลยหมายความว่าประพฤติปฏิบัติไปบูชาไประลึกถึงพุทธานุสติเป็นต้น ส่วนภิกษุที่ออกจากวัดด้วยคิดว่าจักไหว้พระเจดีย์ในวัดโน้นวัดโน้นมีจิตเลื่อมใสแม้ทำกาละในระหว่างก็จักบังเกิดในสวรรค์โดยไม่มีอันตรายเลยหมายความว่าถ้าจะไปหมายความว่าไหนๆก็จะตายอุบัติเหตุข้างทางก็ตั้งใจไปไหว้พระเจดีย์แล้วประสบอุบัติเหตุตายระหว่างทางเนี่ยนะอันนี้ก็สวรรค์อย่างเดียวว่างั้น ทีนี้ท่านพระอานนท์ก็ถามกราบเรียนถามเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติตัวกับมาตุคามในข้อ หนึ่งร้อยสามสิบสองซึ่งพระอานนท์ก็นะถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะนะพระอานนท์ถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพวกข้าพระองค์จะปฏิบัติในมาตุคามอย่างไร คำตอบแรกก็บอกไม่ดูอานนท์อย่าดูแล้วกันเอาเมื่อมีการดูเนี่ยจะต้องปฏิบัติอย่างไรก็บอกไม่พูดด้วยอานนท์เมื่อมีการพูดจะพึงปฏิบัติอย่างไรพึงตั้งสติเอาไว้อานนท์เนี่ยนะ ในอรรถกถาอธิบายว่า ในหน้าสี่ร้อยยี่สิบเก้าเนี่ยนะ คือท่านพระอานนท์มีความคิดว่าพระศาสดาตรัสสถานที่อยู่ซึ่งให้เกิดความสังเวชแก่เรา ตรัสการจาริกไปในเจดีย์ว่ามีประโยชน์ตรัสตอบปัญหาเรื่องที่จะพึงปฏิบัติกับมาตุคามตรัสบอกการปฏิบัติเออขออภัย ในวันเออขออภัยในหน้าหน้าอะไรนะ เปิดเกินไปนิดหนึ่ง หน้าสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดนะขอขออภัย ก็คือที่บอกว่าข้อแรกเนี่ยนะบอกว่าทำยังไงกับมาตุคามบอกว่าอาทัสนังอานันทะบอกว่าการไม่เห็นมาตุคามเสียได้เลยนั่นแหละเป็นข้อปฏิบัติที่สมควร อ่ะทำไมอ่ะ จริงอยู่ภิกษุเปิดประตูนั่งบนเสนาสนะตราบใดที่ยังไม่เห็นมาตุคามที่มายืนอยู่ที่ประตูตราบนั้นภิกษุนั้นก็จะไม่เกิดโลภะ จิตใจจะไม่หวั่นไหวโดยส่วนเดียวเท่านั้นหมายความว่ายังไม่ได้เจอใครนะเช่นเห็นพระพุทธรูปอย่างเดียวเนี่ยโอ้ใจสงบสบายเมื่อยังแต่เมื่อเห็นอยู่นั่นแหละ โลภะจิตก็เกิดขึ้นจิตใจก็หวั่นไหวขึ้นเพราะฉะนั้นข้อแรกบอกอย่าเห็นเนี่ยนะเพราะเห็นแล้วเป็นเหตุให้จิตหวั่นไหวเนี่ยนะไอ้อย่างที่สอง ถ้าจำเป็นต้องเห็นล่ะ ทัศเนนะปณะภควาสติกถัง ดูก่อนนะดูพระนนทูลถามว่าในเมื่อการเห็นในที่ที่ภิกษุเข้าไปรับภิกษาจะต้องปฏิบัติอย่างไรคือไอ้ไม่ให้เห็นโดยส่วนเดียวมันเป็นไปไม่ได้มันจะต้องมีการเห็นเมื่อมีการเห็นต้องทำอย่างไร ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคก็ตรัสว่า บุรุษผู้ยืนถือมีดด้วยกล่าวว่าถ้าท่านพูดกับเราเราจะตัดศีรษะท่านเสียในที่นี้นี่แหละ หรือนางยักษินียืนพูดว่าถ้าท่านพูดกับเราเราจะแล่เนื้อท่านเคี้ยวกินในที่นี้ นี่แหละยังจะดีกว่าเพราะความพินาศ เหตุมีข้อนั้นเป็นปัจจัยเช่นว่าคนที่ถือมีดตัดศีรษะหรือว่ายักษินีเคี้ยวกินเนี่ยนะข้อนั้นเป็นปัจจัยหมายว่าอย่างมากก็ตายแค่อัตภาพเดียวไม่ต้องเสวยทุกข์ในที่กำหนดไม่ได้ในอบายเลยเนี่ยนะเรียกว่า ก็อย่างว่าสมมติถ้าผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยนะโดยเฉพาะพระภิกษุเป็นต้นเนี่ยถ้าไปสนทนาสนทนากันเรื่องอะไร กันนะ น้อยมากที่จะสนทนาเรื่องสิกขาสามหรือว่าเอาผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยถ้าเจอกันแล้วนั่งคุยเรื่องศีลเรื่องสมาธิเรื่องปัญญาเรื่องวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะชักชวนกันพูดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนี่ยโยมเห็นบ่อยไหม หายากมากเรียกว่าเจอกันเมื่อไหร่มันได้บาปปะปนกันอยู่นั่นแหละว่างั้นน้อยมากเนี่ยนะแม้กระทั่งที่สังเวชนียสถานน่ะที่เป็นลักษณะชายหนุ่มกับหญิงสาวไปสวดอิติปิโสด้วยกันเนี่ยหายากมากนะ ที่ที่ที่จะไปบูชาไปไหว้พระเจดีย์ไปอะไรเนี่ยนะหายากมากเพราะฉะนั้นถ้าการเจอกันเมื่อไหร่มีการพูดคุยกันเมื่อไหร่ยากที่จิตจะเป็นกุศลเพราะฉะนั้นจะไปไหนเนี่ยนะ เมื่อกุศลไม่เกิดอะไรเกิด อกุศลถ้าไม่พูดสัมมาวาจาก็เป็นอะไรก็เป็นมิจฉาวาจา มิจฉาวาจาทั้งอดีตอนาคตและปัจจุบันไม่เคยให้ผลเป็นสุขเลยเพราะฉะนั้นก็เป็นอย่างนี้แหละมันก็บอกโอ้ไม่เห็นอดีที่สุดถ้าเห็นอย่าพูดถ้าจะพูดล่ะ ก็บอกว่าเมื่อมีการเจรจาปราศัยกับมาตุคามมีอยู่ความคุ้นก็มีเมื่อมีความคุ้นก็จะมีช่องทางภิกษุมีจิตถูกราคะครอบงำก็ถึงความพินาศแห่งศีลเสร็จแล้วก็บริบูรณ์เออัดยัดเยียดอยู่ในอบายพระองค์ก็บอกว่าเพราะฉะนั้นอย่าพูดกันเนี่ยนะเพราะพูดกันแล้วก็ เปอร์เซ็นต์ที่จะไปอบายเนี่ยสูงจริงๆเหมือนกัน ก็เลยตรัสเป็นคาถาในอังคุตตรนิกายว่า บุคคลพึงพูดกับบุคคลผู้ มีมือถือดาบ หรือว่าไปพูดกับปีศาจที่นั่งหรือไปนั่งชิดอสรพิษ ผู้ที่ถูกคนมีดาบตัดศีรษะหรือว่าถูกปีศาจหรืออสรพิษกัดแล้วเนี่ยยังไงก็ตาย แต่การที่ภิกษุพูดกับมาตุคามสองต่อสองก็ไม่มีชีวิตเหมือนกันชีวิตในศีลก็อันตรธานหมดไปศีลเป็นต้นก็ไม่เหลือเลย มันข้อสองก็บอกว่าอย่าคุยด้วยนะข้อสาม อาลปเนปนะถ้ามาตุคามถามถึงวันขอศีลถ้ามาตุคามขอฟังธรรมล่ะถ้ามาตุคามถามปัญหาธรรมะหรือกิจกรรมที่บรรพชิตจะพึงทำแก่มาตุคามนั้นน่ะ ถ้าหากว่ามาตุคามถามแล้วภิกษุจะไม่พูดในเวลาเห็นปานนั้นเดี๋ยวเขาจะหาว่าเป็นใบ้หรือเปล่าหูหนวกหรือเปล่านั่งแล้วก็ปากแข็งเพราะฉะนั้นก็ควรพูดถ้าจะพูดพูดอย่างไร พระองค์ก็ตรัสว่ามาเถิดภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงตั้งจิตคิดว่าเป็นมารดาในสตรีมารดานะหมายความว่าเหมือนกำลังคุยกับแม่อยู่นะ เหมือนตั้งจิตคิดว่ากำลังสนทนากับพี่สาวในสตรีที่มีอายุปูนเท่ากับพี่สาวถ้าอายุน้อยล่ะลูกสาวก็คิดว่ากำลังสนทนากับลูกสาวอานนท์ตั้งสติเอาไว้อย่างนี้เพราะ